ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตอต้อมรถไถนะครับผม ครับโอ้ได้ลองแล้วครับผมมือเดียวกันครับพี่น้อง โอ้ เกียร์สองเกียร์สองเกียร์หนึ่งมันธรรมดาโพด
สองจะสอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไถนี่ ไถละดันมาเบิ้ง โอ้ ต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง เพิ่นมาลองให้เบิ่งครับ สร้างมันบ้าน <laughs> สร้างมันบ้าน ได้ลองแล้วครับได้ลองแล้ว ปลายเลดนะครับ ตัวนี้ปลายช่างป้อมนะครับเชื่อมให้ตัวนี้ ดังบ่หวีดนะครับผม บ่หวีดบ่หอนนะครับผม โอ้เกียร์สองครับเกียร์สอง โอ้ โอ้แรงจริงครับแรงจริงพี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย โอ้รถจังได๋มาแห้ง
อะไรอย่างนี้นี่
โอ้ย
ไม่นั่งไล่เลยนะ
โอ้แรงหลาย
เป็นยังไงล่ะ
แห้งก็เก่าหลายอยู่บ่
เว้ยจะได้จะสองมาไปเลยแต่ก็
อืมบ่
แล้วก็อยู่ที่จะสองนั่น
โอ
จะนายใส่จะสามผุน
้ เอาลองเบิ่งก่อนดู
จะสามบ่
เออไถอีกสองขว้างไปหิมปลามันน่ะ เอาเพิ่นมาลองรถให้ชมนะครับผม
จะสามนี่จะสามนี่
โอ้โห โอ้ แรงบ่พี่น้องแรงบ่ครับ เสื่อมบ่แม่นแกะขี้ดังใส่ <laughs> โอ้อ้าวได้แค่สามไม่ดีพี่น้องเอาไปเสยครับ โอ้ เฮ็ดดี โอ้ย ว่าจังได๋จะมาแห้งแท้ <laughs> เสียงนี่แทบจะบ่จักว่าติดเทอร์โบแล้วครับผม เทอร์โบเพิ่นซื้อมาใส่รถเกี่ยวเพิ่นนะครับแต่แต่ก่อน มันบ่ได้ใช้นะครับเพิ่นก็เลยเอามาใส่รถไถนะครับผม เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเพิ่นสิดันให้เบิ่งครับ โอ้แต่ว่าแห้งอยู่นะครับผม ช่างต๊อดรถซิ่งนะครับผม โอ้ ดันเกียร์สามมิลลิ <laughs> โอ้ โอ้ยเบิ่งนี่แหละครับ โอ้ โอ้ เอามามันเป็นรถใหญ่คือกันครับผม ค่ายปั๊มแล้ววะนี่
ยัง
โอ
โอ้ย้เรื่องโอ้ยทำพ่อคือบอกว่าจังได
โอ้ยค่ายเวค่ายเวก
นี่แหละค่ายจังดอก
โอ้ยแล้วแต่มักแล้ว
โอ้ยบอกว่าจังไดไว้เรื่อง
เฮี้ยงละมักอ๋อมันต้องค่ายดิ
ได้ได้บอกเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยสิค่ายรถเว้ย
ได้เลยแล้วว่าค่ายก็ค่ายเลยแล้ว
เอาค่ายค่ายค่ายให้พี่น้องคนเบิ่งนำแน่นี่โอ้ อ้าว โอ้ยรถเขาดีๆบ่ยั่งละพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ยขนาดบ่ได้ค่ายปั๊มยังแห้งปานนี่ ค่ายปั๊มสิแห้งปานใด
เป็นไดล่ะตอนเทอร์โบเข้าไปน่ะ
โอ้ย โอ้ยแห้งหลายว่าซั่นไปเพชร
สุดยอดตอนเทอร์โบ
สุดยอดเจอตาเทอร์โบไว้
กินยาเม็ดใดมาตอนนี้
ดันแค่สามก็ได้
แห้งจนน้ำมันอ่อน
<laughs> มีหัวมีซึมอยู่บ่ล่ะ
หืม
สายอันนี้
ฮะ
สายที่มันมาถือกระทอมกับนั่นพอแล้วยังมาผูกไว้ เอาสายมารัดไว้
อืม ห่วย
เล่นน้ำห้อยในประเทศ
<laughs> เอาตอกตีมา
ผมว่าไปไปไปเอาตองมา มัดใส่สายอันนี้
เปียบเปียบมาตอกมา
โอ
เสียบฟางอะไร
้ เฮ็ดดี
ตอก
เดี๋ยว
พันไว้
โอ้ย
โอ้ยหายังมากันความร้อนไว้เนี่ย
อยู่ผ่านเลย
พอผ่านนี่เนี่ย
โซ่เลยบ่นี่บ่ได้ใส่ฝาข้างบ่นี่
ไม่ใช่ดอกมันท่านบน
โอ้ย
หายังมามันไปแล้วก่อน
ห้อยเสื่อมนี่แน่นอนอีหลีครับผม
เฮ้ยอย่าไปเลี่ยนแบบนี้
มันฮ้อนเด้เจ้านาย
โอ้ยเอาเอาเอาแนวกันความร้อนนั่นก็บังไว้ได้ไหม
ไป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 
เบิ้งเบิ้งเบิ้งที่ให้เบิ้งข้างในนั่นข้างในมันงามซ้ำเลย
บักตอดอันนั้นมันใหม่นะบัก
ไปเอา
ห่านี่
ตอกไม้คอยแม่
โอ้
นั่นที่สูก่อนนี่นี่
<laughs>
โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกซ้ำนี่
โอ้ยสายยางหลายอยู่
<laughs>
บื้อสายยางข่อยนั่น
สายได้ครับก็สายยาง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งในเบิ่งภายในบาด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ
ที่เขาเขาก็ไม่อยากเบิ้งดอก
อื้อ
พุ่นนะมวยฝ่าย
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเทอร์โบก็ได้เฮียมา
บ้า
เก็บเก็บตกหล่นบ่
อืม
ห้อยเสื่อมนี่บ่ต้องถามถึงครับความงามบ่มีดอก เน้นแต่ความแห้งแม่นบ่สร้าง
เออเสร็จแล้ว
โอ้ไป
พวกย่างไว้ก่อน
จัดไปค่ายปั๊มไปอีกเฮา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอียง
อันนี้เอามามัดก่อนนี่
โอ้ยมาเป๊บเอาเอาเชือกฟางไว้พี่มัดแม่
โอ้ย เออเอาเอาคาดกับน็อตไว้ก็ได้จ้ะ
ตอกก็ได้ เอาตอกมามัดไว้ก่อน
เออได้การ
เป่าก่อน
สายไล่กลับนะครับเป็นสายยางเปิดน้ำอยู่เฮือนนะครับประธาน
ต่อต่อมามันด้วย อย่าบอกได้เพิ่นจะไปเอาน้ำมาใส่
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้ยมันฮ้อนเดี๋ยวพาไปเฮ็ดมัน โอ้ปอกลัดทอ ห้อยเสื่อมขึ้นสดแม่นบ่นี่
คืนสดใหม่ๆสดๆเลยนี่มาล่องใหม่นี่
<laughs>
คืนสดมือนี่นี่
ขึ้นสดครับผู้ใดผู้ใดสนใจติดต่อได้แม่นบ่นี่
อย่าอย่าอย่า
<laughs> คิวว่างบ่
ว่างอยู่
โอ้ รับติดตั้งบ่นี่
บ่
ขึ้นสดนำอยู่ โอ้ยเจอรถสร้างเข้าไปครับผม
เบื้องโลดนี่ฝีมือการเชื่อมเขานี่
ออกรถได้ห้ามื้อนะครับนี่เบิ่งดิ
อยู่ท้ายได้โอ้
ฝีมือการเชื่อมมันบ่ต้องห่วงครับ
เช็ดน้ำมันก่อนใส่แต่ผ้า
โอ้ยอย่าไปเช็ด
ดูบ่ดี
เดี๋ยวฝุ่นก้อนกันไปค่ายปั๊มพุ่นให้พี่น้องเบิ่งนี่
บ่บ่
ไข่ปั๊มไข่ปั๊ม
บ่ค่ายดอก
โอ้ยแต่มันคือว่าสิค่ายปั๊ม
ว่าสิค่ายอยู่ว่าเจ้าเว้าก็บ่เว้าแต่ผุนไว้
โอ้ยบ่แม่นค่ายแล้วบ่น้อ
โอ้ยค่ายจังได๋ซองมึงติล่ะ
ไป
มองได้มองค่ายมัน
เปิดกระโปรงเบิ่งก่อนดู ไปลักค่ายแล้วบ่จัก รถเขาดีๆ โอ้ อืมมันค่ายแล้วบ่
ยัง
<laughs> เฮ้ย
ยังยังบอกเพิ่นว่ายัง
ตัวกันเด้อ
บอกเพิ่นว่ายัง
ค่ายแล้วค่ายแล้วมีหัวอยู่นี่
ใส่
อ
ยังยังบอกเพิ่นว่ายังเด้อ
ืม
นี่ยัง
โอ้ยค่ายแล้ว
ไข่
ยัง
เนี่ย
อืม
เด็กกรถใหญ่เป็นอุ้มดิน
ไปไปเอาอีกมึงคือเหี้ยงเอาแค่สองเอาโหดๆเนี่ย
ท้องอันนี้เลย
ให้พี่น้องเพิ่นอยากติดนำแน่นี่มันแห้งอีหลีอยู่บ่ เอาแค่สองเด้อยัดมาซะซ้ำรถใหญ่นี่
เสียบที่มือ
กายรถไงหุ่น
มา
เฮ็ดมองเฮ็ดมองปูเฮ็ดมอง
สีแต่มันเป็นเปียงซื่อๆเอาแบบเรียบเอาแบบเอาแบบ
ที่มอง อะไรรับมัน
คนไปซื้อเสื้อฟางเงินแหม
ดินเปียก เอามาเงินค่าน้ำมันมา
โอ้ยบ่มีแล้ว ช่างต๊อดเทอร์โบนะครับผม ขึ้นสดเดินเองครับล่องเองครับผม นักเลงพ่อนะครับ อ้าวใครอีกเลยพี่น้อง รถเขาดีๆก็มาเฮ็ดของเขาเบิดครับ ติดโบแนวนี้ประกันจะขาดบ่ครับพี่น้อง ผมว่าน่าจะบ่เหลือนะครับ แต่ว่าก็บ่ว่าแต่ไผล่ะว่าแต่ผมก็ยังเปลี่ยนนะครับผม ของผมก็ได้พันหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับรถมันพอปีนะครับผม โอ้หอมมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา โอ้ แห้งของเขาอีหลีครับ โอ้ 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 เอาไปแล้วครับ ไงกับพ่อไง โอ้แห้ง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 เลยครับ ใส่เวทอีกใส่เวทอีก เวทหลังต้องเข้าแล้ว เวทหลังต้องเข้าแล้ว
น้ำมันสิเบิด
โอ้แห้ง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  รายการ แห้งก็แห้งก็
เป็นไง
แอล สามหกเขาอยู่
มันมีทหารนะ
ครับผมอ่ะคลิปนี้พามาชมความแรงของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม แห้งเป็นตาหน่ายครับเพิ่นว่า
ไปหน้าเจ๊หาบ
เออ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ